ครับ มื้อนี้ก็เจอกันคือเก่าครับ กับเศรษฐกิจพอเพียงกับแปลงเกษตรผสมผสานครับ มื้อนี้ผมก็ได้ไปซื้อไอ้นี่มาครับ นี่ครับ ไปซื้อใส่ในตู้เย็นเก่าครับ เพราะว่าผมเห็นประโยชน์ของมันครับ ผมสิเอามาปลูกผักสวนครัวครับ เป็นพวกหอม พวกตะไคร้ นี่ครับ มาเบิ่งครับ นี่ครับ พวกหอม พวกตะไคร้ครับ แล้วก็เป็นพวกผักสวนครัวครับ พวกกระเทียม พวกผักชีครับ แล้วก็ผักใบเลื่อยต่างๆ ครับ เพื่อใช้ในครัวเรือนครับ อันละ 20 บาทครับ เหตุผลที่ผมบ่ขุดแปลง เป็นหยังผมถึงบ่ขุดแปลงครับ เพราะว่าอันนี้มันจำกัดน้ำได้ครับ นี่ไปเบิ่งครับ ผมขนดินใส่เบิดแล้วครับเนี่ย ผมเอาดินมาใส่ ผมเอารถนี่ลากมาครับเนี่ย ก็อันหนึ่งอยู่ประมาณ 3 ถึง 4 รถครับ รถเข็นปูนนะครับ อยู่ประมาณนี้ครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ รวมๆ แล้วครับ เดี๋ยวหลังปลูกเสร็จหรือว่าต้นไม้มันใหญ่แล้ว ผมจะถ่ายให้เบิ่งอีกทีครับ ไปพร้อมๆ กับเกษตรผสมผสานในเนื้อที่หนึ่งงานครับ แต่ว่าอันนี้ผมก็สิปลูกพืชแบบ ปลูกผักแบบใช้ในครัวเรือนครับ เป็นผักแบบเป็นพวกสมุนไพรแหน่หยังแหน่ครับ ที่เป็นเล็กๆ น้อยๆ หอม ผักชี พวกประมาณนี้แหละครับ แล้วก็พวกพริก บักเขือนำครับ ประมาณนี้ครับ นี่เป็นประมาณนี้แหละครับ ก็ปลูกไว้ในเดิ่นบ้านเลย หม่องที่เฮาหดน้ำถึงครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวถ้าปลูกแล้วใหญ่แล้วเดี๋ยวผมอัปเดตให้เบิ่งอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมเตรียมปลูกกันครับ โอเคครับ ติดตามกันครับ